อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นการนำเสนอรีวิวนะครับผมเป็นนาฬิกาข้อมือเด็กนั่นเองนะครับผม ลักษณะสีนะครับโอ้โหมีหลากหลายสีให้เลือกกันอย่างมากมายเลยครับสำหรับคนน้องๆหนูๆนะครับชอบแน่เลยไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับผมสีฟ้าน้ำทะเลนะครับผมสีฟ้านะครับสีเทานะครับสีชมพูพิงค์นะครับสีม่วงสีดำนะครับ มีหลากหลายสีมากเลยนะครับผม ขนาดนะครับกระทัดรัดน่ารักไซส์จิ๋วนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ถือว่าถ้าน้องเห็นนะครับถือว่าชอบเลยแน่อย่างแน่นอนเลยนะครับผม สำหรับความคงทนนะครับผมดึงอย่างนี้นะครับไม่ขาดนะครับเห็นไหมดึง ไม่ขาดเลยนะครับผมแล้วก็ข้อต่อนี้ยืดหยุ่นได้นะครับ ลักษณะเป็นพลาสติกนะครับซิลิโคนอย่างดีเลยนะครับผม อ่าอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็มีตรงนี้เป็นกระดุมนะครับเป็นกระดุมเหล็ก นะครับผมสามารถยืดออกได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวิธีการใส่นะครับผมเราก็แค่สอดเข้าไปในนี้นะครับผมใส่ไปในข้อมือน้องๆนะครับผม อ่า เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยครับผมเราก็เลือกตามข้อมือของน้องเลยว่าจะได้ลักษณะประมาณไหน ครับผมเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการดูนะครับผมสำหรับการดูเวลาเวลานะครับผม เราเพียงแค่ใช้นิ้วแตะนะครับเพียงแค่สอนน้องๆแตะเวลาครับผมปลายนิ้วแตะเลย จึ๊บ เห็นไหมจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าผิดข้างนะครับขอโทษด้วย นี่ไหมปู้เลยแตะแตะนะครับผมมันจะมีสองแบบนะครับแบบมีหัวใจกระพริบนะครับผมแล้วก็ไม่มีหัวใจกระพริบ อ่า เรามาดูกันว่านะครับผม การตั้งค่าของมันเป็นยังไงนะครับมามาตั้งเวลากันดีกว่านะครับผม อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราแตะหน้าจอพอขึ้นสีแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าให้เราแตะนะครับผมแล้วก็กดค้างไว้นะครับผม กดค้างไว้นี่คือชั่วโมงนะครับผมณตอนนี้ก็คือหนึ่งทุ่มเสร็จเรียบร้อยก็กดค้างไว้นะครับผมตัว P แล้วก็เวลา นี่เป็นช่วงนาทีนะครับที่มันเต้นอยู่นี่คือหนึ่งอ่าสิบหกนาที เมื่อเราได้แล้วนะครับผม ออกมาอีกครั้งนึง อ่าได้แล้วเราก็ข้ามไป นะครับผม ข้ามไปช่วงนี่เป็นปีนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเรียบร้อยนะครับผมยี่สิบเอ็ด อ่าแล้วก็คือนี่วันอ่าเดือนนะครับผมเดือนหนึ่งมกรา ข้างล่างคือ อ่าข้างล่างนี่จะเป็นวันที่นะครับผม เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดค้างไว้นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเป็นแค่นี้ครับผม กดดูเวลานะครับก็ต่อมาครับผมแล้วก็คือนี้วินาทีนะครับผม เอาใหม่นะครับเดี๋ยวปล่อยมันดับก่อนนะครับ ดับไม่ดับดับเรียบร้อยโอเค เมื่อเราจะดูเวลานะครับผมเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ ก็ตามนะครับแค่แตะไปครับผมนี่คือเวลานะครับหนึ่งทุ่มนะครับสิบเจ็ดนาทีนะครับผม แล้วก็ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งมกรานะครับผม และณตอนนี้ก็ห้าสิบสองวินาทีครับเอาเป็นว่านะครับผมการตั้งค่าง่ายๆนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ให้น้องๆหนูๆได้ใส่กันเลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าน้องๆหนูๆก็จะชอบกันหรือเปล่านะครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เอาไปน้องๆกันเลย